สวัสดีครับพี่น้องอีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวซิดครับ วันนี้ก็เจอกันในตอนกลางคืนครับพี่น้อง วันนี้ก็สิพามาเลาะก้านเห็ดกันครับ โง่ครับพี่น้อง มาเก็บเห็ดกลางคืนกันครับมื้อนี้ เห็ดละโงกสวยๆ ครับ กราบสวัสดียามค่ำคืนกันครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลเห็ดละโงกแล้วเด้อ เริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นบางส่วนที่เก็บมาครับ ก็เป็นเห็ดละโงกบานครับ ส่วนมากครับพี่น้อง โอ้ย ข้าศึกโจมตีแบบนี้ โอ้ย หมด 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 เก็บเอาดอกไก่ก่อน หนึ่ง โอ้โห สวยมากครับ ดอกบานหนึ่งดอกครับ สองจูม มีเจ้าของพร้อมดอกนี่ โอ้ นะ ขอเสีย มาออกยามใดเสียจนบาน เมื่อวานก็มาเบิ่งอยู่ โอ้ เนาะ ลักออกยามใดเสีย จนบานพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตัวนี้จนคิดจนเหียน ได้งามดอกเดียว ละโงกเหลืองสองดอกครับ แจ้งแล้วเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าแต่เห็ดละโงกเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แบบนี้เป็นเห็ดถ่านมันก็ออกอยู่ ดอกบานหนึ่งดอกครับ โอ้ มีเจ้าของเพิ่นไต่อยู่เทิงๆ พร้อมครับ สองตัวผู้ขอเด้อ สองไข่ครับ นี่อีกสามดอกสวยๆ ครับ ปาโถ เห็ดไข่อีกครับ ดอกหนึ่ง มีอีกไหม อีกไหม โอ้ ไข่น้อย โอ้ย สองไข่นี่ออกก็กินจนหมดแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าไข่หลงครับ หลงไข่นึ่งครับ สองดอกออกอยู่นี่เอง โอ้ย บ่เห็น นี่หนึ่งดอก อีกดอกหนึ่ง โอ้ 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 เสียหายแล้วเนาะ นี่ โอ้ เห็นแต่ไกลเลยดอกนี่ ดอกบานครับ อ๋อ เห็นแต่ไกลเลย บานแบบนี้แยกชิ้นส่วนครับพี่น้อง เพราะกันความเสียหาย นี่เป็นสีเหลืองบานครับ โอ้ย กิดเหี่ยนหมดแล้ว บ่เอาครับแบบนี้ สีเหลืองอีกหนึ่งดอกครับ มีเจ้าของด้วย โอ้ย มาขอเด้อ เอาขอเด้อ ขอซะ อีกเหลืองหนึ่งครับ สองดอก เอาดอกเดียว เอาสอง ได้แต่ดอก เห็ดไข่ครับ เหลือครึ่งเดียวเห็ดไข่ก็ได้ เห็ดไข่อีกหนึ่งดอกครับ โอ้ อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ สองดอก ว่าแม่นดอกเดียว สามดอกครับ นี่ดอกน้อยฮะ นี่อีกหนึ่งดอกครับ พุ้นอีกดอกหนึ่ง อยู่ข้างโพนตัวพุ้นแฮงดอกงามครับ สวยๆ แม่นเจ้า นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ เกือบผ่านครับดอกนี้ สวยครับ สรุปผลของการหามื้อนี้ครับพี่น้อง นี่ก็ได้อยู่ประมาณนี้แหละครับ มื้อนี้เห็ดก็ได้ ส่วนมากก็เป็นเห็ดไข่กับเห็ดละโงกครับ แล้วมื้อนี้บ่าวสิทธิ์ก็อัปเดตสถานการณ์เห็ดสู่พี่น้องฟังพร้อมนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเห็ดก็ช่วงนี้ก็ออกทั่วไปครับ ถึงสิบ่หลายก็พอได้เก็บอยู่ครับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ผมบ่าวสิทธิ์ก็สิพอไว้ส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ